ายหรือเปล่า ขอแค่กำลังใจแค่นี้ยังให้ไม่ได้เลยอ่ะ เออ ร้องไห้แบบขออนุญาตร้องไห้นะคะ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบคนใจ
วันนี้น้องมิ้นสวยขอไอคลิปไปลงไหนนะคะ
เห็น ใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
ไปลงไหนอ่ะ
ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยเป็นตัว
ไปลงไหนคะ บางทีก็กลัวจะทำให้เราแต่
ผม ไม่พร้อมจะเอาใครมาปวดหัว
พี่บิวน่ารักแหละ
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl
เอาไปลงหอเอ้ย
ช่วย
จริงเปล่าเอาเลยถอด
ไปไหน
เป็นคนเท่านั้นที่ทำให้เธอ
เหงาก็มี
ตอนนี้สวยอยู่นะ แต่ถ้าอยู่กับพี่จะสวยกว่านี้ให้ตังค์ไปเสริมสวย ดิวเลยค่ะ
โอกาส
ที่คุณไม่ให้โอกาส
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เจอมาบ่อย
พี่จิ๊บขอเพลงนี้ใช่ไหมคะ พี่จิ๊บอยู่ใช่ไหม
ไปผมนั้นพูดมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจน
อะไรบ้างจริงแค่นั้นแหละ
แต่วันที่คุณเดินเข้ามา
งั้นขอเซ็กซี่หน่อย
บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna
อย่าเลย
baby
โบบะจริงนะเรา โบบะแปลว่าอะไรอ่ะ โบบะคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ แปลว่าอะไรขอความหมาย ไม่ต้องอะไรพี่บิวขำ ไม่ต้องห่วง ไม่ได้ธัญญาแน่นอนรับปาก เมียหลวงลวงสังหารเหรอ หรือว่าหนูจะเป็น เอิงเอิง อาจจะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของพี่ตั้ม ก็ได้ กัดปากเริ่มมา เออ นี่ถ้าดึกๆกว่านี้นี่ ที่คุณไม่ใช่โอกาสพี่เล็ก พี่เล็ก พี่เล็ก พี่อะไรอ่ะ พี่ก๊อฟเหรอ สวัสดีครับ ใส่กระโปรงด้วยเหรอวันนี้ แน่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 เคยขออยากรู้แหละ อยากเห็นแหละ ไม่ให้ดูหรอก น่ารักจังขอบคุณครับ ที่คุณไม่ให้โอกาส ก็เห็นอยู่
เฮ้ยตี้ ตี้ เฮ้ยตอนนี้เป็นไรเปล่าตี้เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นกางเกงค่ะ เป็นก กางเกงค่ะ ตืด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  แต่ชอบชุดญี่ปุ่นในรูปโป สีแดงเหรอ ชุดจีน ผิดคนแล้ว พี่คาซาสวัสดีครับ พี่ร้อยสุดท้ายสวัสดีค่ะ
If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจ
โปก่อนเข้าห้องสิ สีแดงอะเหรอ สีแดงมันเป็นรูปญี่ปุ่นผิดคนแล้ว พี่ไฟซ้อนขอบคุณหัวใจค่ะตัวจริงที่เล่นเหมือนในแอปปะ ลองได้นะ กางเกงสั้นสีน้ำเงินหรือเปล่า
เท่านั้นที่ทำให้ใจ
รูปไหนวิ thank you ขอบคุณครับ
คลายเศร้า คงไม่มี
พี่พระรามไม่เจอนานเลย มองได้แต่อย่าชอบใช่ เพราะเดี๋ยวถ้าชอบนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรักนะ ขอบคุณครับ พี่พระรามโอ้แฟนกะทิโอ้ยอยากคุยคนมีแฟน อยากคุยคนมีแฟน
เท่านั้นที่ทำให้ใจ
ฉา พี่โอ๊คสวัสดีค่ะ ใครมีแฟนป้ายหน้าเลยนะคะ พี่ดนป้ายหน้าเลยค่ะ รักกับน้องมินแล้วจะลงเอยยังไงครับ ไม่บอกค่ะ ต้องลอง ก็เจอแล้วไงคะ เบื่อมากเลย คนของใจคนนู่นของอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบอิจฉาค่ะ พี่ตูเอ็กซ์สวัสดีค่ะ พอดีผมโสด <laughs> โสดเหรอ ลำไยไรเราเปล่าอิจฉาอิจฉา ทานเก่ง <laughs> พี่จิ๊บ นี่ฟังนี้ก่อน ให้ขอลอง เอ้ย ลองอะไรนะ เดี๋ยวทุบเหม่งโวยวายเก่ง โวยวายไปงั้นแหละ เฉยๆ ขอให้มีความสุข ฉันอยู่ตรงนี้ได้ ลอย เรา ไม่โสดจะมาคุยกับวิเจตขนาดนี้ได้ไงเอาจริงเหรอ อมอะไรวะเนี่ยปากครับ
ว่าฉันอยู่ตรงไหน
หนูก็โตพอที่จะอมอย่างอื่นได้แล้ว เช่นลูกอมอย่างเงี้ยอย่างเช่นลูกอม อมยิ้มอะไรอย่างเงี้ย พี่โดนแบบอุ๊บ พี่โดนตายแล้ว พี่โดน พี่หิวจริงเหรอไหนบอกว่าไม่เกลียดมีแฟนแล้ว
แต่ผมมันแซดโสด
<laughs> เบาได้เบาก็ลูกอมอมยิ้ม
ใจก็
ลูกบิด <laughs> น้องภาษาอะไรกับลูกอมอมยิ้มลูกบิดหนูยังอมมาแล้วเลย
กำลัง เข้ามาผมก็สัมภเวสี
แหมก็เห็นร้องเพลงเสียงแปลกๆเลยถามอ๋อ
ไร้ตัวตนอย่างกับผมไม่ใช่คน เป็นคนสำคัญเวลาเขามีปัญหามึงไม่ใช่ที่หนึ่งแต่มึงคือที่ปรึกษายามเขาดีกันมึงก็ไม่ต่างจากหมา
พี่โดนมีคน ผมแซวเล่นอ๋อจริงเหรอ
โทรมา
พี่หิวเรื่องจริงแหละพี่โดนแฟนตาม
นั่นมันไม่ใช่ความรักมันคือความเวทนาคนที่มาทีหลังแล้วมันไม่ดังกว่าคนที่มาทีหลังเขาเรียกว่าพังกว่ามาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่มันเป็นความจันไร
เมียตาม
ชะตาเป็นรองมาช้ำที่เดิมซ้ำๆโดนเหยียบโดนย่ำอยู่ส้นหวาน
ไปนอนแล้วฝันดีฝันดีค่ะพี่พระรามขอบคุณนะ มาเล่นกันใหม่นะ หนูละเล่น เห็นพี่มีความสุขหนูก็มีความสุขด้วย
ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่
ไม่ได้เห็นน้องมิ้นเต้นมานานมากแล้ว
ทำไมถึงไม่พอดีกัน
ถ้ามาบ่อยก็จะเห็นหนูเต้นตลอด นานๆมาทีแล้วอย่ามาพูด ผมไม่เคยมีเมียครับ ไปละ พี่ฮิวอยากกันซีนสิมีนะหลายคน เรื่องนี้มินจะไม่ยุ่งนะคะ เคยเต้นด้วยเหรอเมื่อก่อน ไม่เคยพี่บิวไม่เคยเขาพี่เขาน่าจะจำคนผิด พี่ไฟซอนขอบคุณหัวใจสีทองครับ เมียเขานะสิ ใน Facebook มีน้องหลายคน ก็เดี๋ยวหนูคิดว่าหนูจะเล่น Facebook ละดีไหมทุกคนหนูจะไปสมัคร Facebook แล้วดีไหม ใครคิดว่าหนูควรเล่นเฟซ ขอให้ยกมือขึ้น
ไม่ได้ใครไม่รู้ว่าฉันอยู่ตรงไหน
เพราะว่าส่วนยูส่วนใหญ่เล่น Facebook กันใช่ไหมไม่ค่อยเล่น IG กันเหรอเล่นเลยพี่อยู่คือใครคุณมากๆใครอ่ะ ไม่ดีเอาทำไมอ่ะ ใช่ น้องมีเล่นเฟซคงเห็นเขาแล้ว เฮ้ยจริงเหรอ เนี่ยไงเนี่ยไงเคยไลก็เลยอยากจะเล่น อยากจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวจะแอด ไปให้หมดเลยโดยเฉพาะพี่ดน รู้สึกชื่ออะไรชื่อมินครับ พี่บิวอ๋อพี่บิวไม่อยากให้หนูเล่นเฟซเพราะว่ากูหนูมีความเห็นความลับหรอพี่ไฟซอน bye bye ครับหรือว่าไฮไฟนะ งั้นพี่ว่าไม่เล่นดีกว่ายุ่งยากมากโอ้ยยุ่งยากมากมายก็มา พี่ท่าแตงโมสวัสดีค่ะพี่บุญเวียงสวัสดีค่ะเอ้ยพี่บุญเวียงเหมือนเรา ไม่เจอกันนาน จริงเฟซยูดาวความเลยเยอะจริง น่าเล่นแหละ ได้พรุ่งนี้ เอามาให้หมดเลยนะใครมีเฟซเอามาให้หมด <laughs> ไม่มีความลับอยู่แล้วไลน์ก็งานจริงเหรอพี่ดน พี่พักก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนสมัครเลย <laughs> สมัครเลย นะคะ ของพี่ตั้มเอามาก่อนเลยคนแรกเอามา <laughs> พี่พักก่อนสวัสดีค่ะป้นจริงนะจุดนี้นะคะ <laughs> ปกติจะมีแต่ยุทธขอเฟซวีเจนะแล้วจุดนี้วีเจจะขอแล้ว วีเจจะเข้าไปส่อง สิ
ไปไหนก็กังวลเชื้อโรคอยู่ได้ทันที
ว่ามีอะไรให้ดูบ้าง
โปรแม็กซ์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆท้าพิสูจน์ประสิทธิภาพจึงรวม
อันดับแรกเอาของพี่โดนมาก่อน <laughs> แล้วของพี่โดนแล้วเขาเจาะเจาะเจาะไว้จะน่าจะมีเยอะ สมัครเพื่อค่ายุเหรอทำไม ทำไมหรอทำไมอ่ะมันอะไรขนาดนั้น ขอพี่บิวก่อนเลยเอาตายแล้วมีการเกี่ยงกันจริงเพราะฉะนั้นเอาของพี่โดนมาพี่โดนน่าจะมีหลายคนอยู่
แรงลงมาทันใดที่เจอใจฉัน
พี่โดนเอาเฟซมา เฟซตามชื่อไฟซอนเหรอเฟซพี่ <laughs> ไปตามชื่อเลย เอาเหอะผมโสดจริงยังไงก็รอ
ว่าเธอกับฉัน
ซึ่งตอนนี้มี10เฟซ พี่ผีเลิกลาก <laughs> เอาเฟซพี่ผีด้วย ไปสมัครมาให้ได้กันเถอะอ่ะหนูไม่ยากนะ หนูเคยมีนะ ฝันดีค่ะวีเจฝันดีค่ะไปนอนแล้วเหรอฝันดีนะคะ bye bye good night หนูอาจจะไปเปิดเฟซเก่าของหนู ก็ได้ ใครจะไปดู ของผมไม่มีอะไรไม่ต้องก็ได้ <laughs> เกลียดความว่าไม่ต้องก็ได้นี่แหละ กลัวจะไปเจอ น้องมิ้น มัวแต่นั่งเอฟอุ๊ย เออนั่นแหละสิ่งที่กลัวที่สุด อุ้ยขอบคุณพี่ป้อมค่ะพี่ไฟซอนขอบคุณหัวใจสีทองพี่โอเคขอบคุณครับ ใช่ สรุปไม่ได้ไปดูอะไรเฟซ ยูทใดๆเลย F ค่ะ F ค่ะ F ค่ะพร้อมโอนค่ะ F ค่ะพร้อมโอนค่ะตาย แม่ด่าอีก คอยดูผมจะไป F ตัดหน้าเนี่ยเกลียดเนี่ยทำให้เลิกเล่นเฟซเพราะอย่างเงี้ยแหละไม่ชอบให้ใครตัดหน้า ของพี่ไม่มีอะไรมีแต่เรื่องน่าเบื่อแชร์แต่เรื่องงานไม่ต้องแอดก็ได้ งานก็มาก็หนูอยากรู้ทุกเรื่องอะ ว่าพี่ทำงานอะไรยังไงเราจะได้อ๋อเดี๋ยวจะได้มีเรื่องมาคุยกันไงเออจริงๆบางทีการที่มีเฟซก็อาจจะมีเรื่องมาคุยก็ได้นะอาจจะแบบเฮ้ยพี่บิวแชร์อะไรอะอะไรเงี้ยถูกไหมจะได้มีเรื่องคุยปะ นั่นแหละถึงกลัวอย่างเดียวไม่ต้องมาห่วงหนูเลยพี่หิว บ๊ายบายครับไปแล้วเหรอ ตามพี่โดนไปไม่ได้ใช่ไหม ขอบคุณหัวใจสีทองพี่ไฟซอนวันไหน F เสื้อผ้าเอ้ย F เสื้อในกำ F ตัดหน้าไม่ได้ <laughs> ก็ตัดไปดิ
ไม่ใช่ตัวจริง
เออข้าม ข้ามมาหน่อยจริงเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปละแกล้งเดินแค่นี้แหละ <laughs> เฟซพี่โดนโปรโมทวีเจห้องไหนตายหมดจริงเหรอ
ไม่เคยได้แต่ผมก็พร้อมที่จะให้ คุณคนเดียว
กินอะไรมาคะวันนี้ กินผัดหมูกรอบมาค่ะ
ไม่ได้ล้อนกัน
ผมก็กดแชร์ในเฟซเดี๋ยวจะเอาคลิปไปแล้วเออก็พี่โดนมีคลิปหนู ก็จะได้ไปดูเผื่อพี่โดนเอาคลิปขี้เหร่หนูไปแชร์หนูจะได้ไปกดสแปมเดี๋ยวคนอื่นเห็น พี่รักสวัสดีครับ เออเว้ย ต้องทำเฟซ สรุปจะเล่นจริงไม่ใช่แล้วก็จะแอดทุกคนด้วยนะคะ ใน YouTube ลงนิดเดียวพอลงเร็วใช่ เนี่ยเราไปลงในเฟซ กี่คลิปก็ไม่รู้ ถึงว่าไม่มีใครมาจีบหนูสักคนเขาอาจจะไปเห็นคลิปหนูในเฟซพี่แล้วเขาก็เลยไม่มาจีบหนูกันแน่เลย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว มาสิอยากเจอ อ้าวพี่จิ๊บนอนแล้วเหรอฝันดีครับไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ พี่จิ๊บแหมพอหนูพูดเรื่องจะขอเฟซนี่พี่จิ๊บไปนอนเลยนะ อะไรนะคะตีสีสองกะหล่ำดอก มันเกี่ยวไหมล่ะพี่อนันต์สวัสดีครับ พี่ต้นมาตั้งแต่ไหนอ่ะพี่ต้นมาตอนไหนเนี่ย